สวัสดีสบายดีเพื่อนๆวันนี้มาพบกับแม่น้องไอติมลุยสวนนะเพื่อนๆวันนี้เรามาชมบรรยากาศอีกแปลงหนึ่งเนาะอันนี้จะเป็นแปลงของอาจารย์นะคะ อาจารย์ที่เคยแบบสอนทุกอย่างของแม่น้องไอติมที่มาอยู่จันทบุรี
ขอเสียง
ว่าวันนี้ขอ
นะครับ
แต่วันนี้เรามาขอดูแปลงท่านที่อาจารย์เขาจะปลูกนะคะ เราจะให้เพื่อนๆดูการวางระบบน้ำแล้วก็การที่เขาปลูกกี่เม็ดถึงกี่เม็ดไปเราไปตามดูกันเลยพ่อใหญ่หนวดให้พ่อใหญ่หนวดบรรยายด้วยค่ะ
อ่าครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อใหญ่หนวดจะให้ดูข้างล่างนะครับ
จ้ะ
ข้างล่างนั้นคือ
อาณาจักรทุเรียนนะ
อาณาจักรทุเรียนนะครับ ทั้งหมดก็หลายร้อยไร่นะครับดูดูดูนะครับเราจะให้ดูข้างหลังนะครับ
สวยงามนะทุกคน
อ่าสภาพข้างหลังนะครับแต่ตรงที่แม่น้องไอติมยืนอยู่ตรงนี้ กำลังจะทำโคกเตรียมดินและจะทำ
เตรียมดินเตรียมท่อ
ท่อ เดินน้ำนะครับ
นี่ทุกคนเราจะให้ดูดินในดินที่เขาจะปลูกเนี่ย ดินอันนี้คือดินลูกรังผสมหินนะคะ เวลาเราให้เวลาเขารดน้ำหรืออะไรมันจะน้ำมันจะไม่ขัง ดินสวยมาก
อ่า ที่ที่ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ทั้งหมดมีห้าร้อยโคกนะครับ
ห้าร้อยโคก
แต่ละโคกจะทำการปลูกที่สองต้นนะครับความห่างของเราที่แปดคูณสิบนะครับ แปดคูณสิบนะครับ นู่นครับที่เห็นภูเขานั่นคือสวนแม่น้องไอติมลุยสวนนะครับแต่แปลงแปลงตรงนี้ต้องบอกตรงบอกก่อนนะครับไม่ใช่ของแม่น้องไอติมลุยสวนนะครับ
ดินสวยมาก ภูเขา ไม่ใช่สวนที่แม่น้องไอติมอยู่
เป็นแปลงของ อาจารย์อีกท่านหนึ่งนะครับ ต้องเรียกท่านว่าอาจารย์เพราะ เป็นผู้ที่ให้ความรู้คนแรกๆของแม่น้องไอติมและพ่อใหญ่หนวดเลยก็ว่าได้อ่าไอ้ตรงนี้จะทำการวางท่อใช่ไหมครับ
ใช่กำลังขุดที่วางท่อตามที่ดูสอบถามที่ว่าเขานั่นนะคะ จะวางท่อกะว่าจะลงประมาณ ตอนประมาณเดือนหน้าเลยเพื่อนๆลงเดือนหน้าคือหน้าฝนใช่ไหมพ่อใหญ่หนวด
เดือนหน้าก็เดือนมิถุนายน ก็เข้าสู่ฤดูผลจะปลูกเดือนหน้านะครับเราจะวันที่ปลูกเราจะมาทำการถ่ายให้ดูนะครับ
แต่อยาก จะไป
นี้ จะเดินท่อเมนตรงกลางมาเลยนะครับ นู่นแม่น้องไอติมลุยสวนก็จะเดินอยู่ฝั่งโน้นอยู่ตรงนู้นนะครับไอ้ตรงนี้จะเดินท่อเมนใหญ่มาตรงกลางนะครับ วันที่ปลูก เราจะมาถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าการปลูกสไตล์ชาวสวนจันทบุรีนี้จะปลูก เป็นในทางทิศทางเดียวกันกับทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานหรือไม่ เราจะมาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้ชมบรรยากาศนะครับการเตรียมดิน และการวางท่อระบบน้ำสวนทุเรียนเต็มรูปแบบนะครับสวนนี้จะทำการปลูกอยู่ที่แปดคูณสิบนะครับแต่ละโคกจะทำการปลูกที่สองต้นนะครับ อ๋อทั้งหมดก็ประมาณห้าร้อยโคกนะครับถ้าตีเป็นต้นทุเรียนก็ประมาณ หนึ่งพัน ต้นเลยก็ว่าได้นะครับเดือนหน้านี้แหละครับใกล้จะถึงแล้วนะครับ เราจะมาทำการถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งว่าวิธีการปลูกจะปลูกอย่างไร สำหรับสวนข้างล่างนะครับ ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับ ข้างล่างนั้นมีทั้งหมดเก้าสิบสองไร่นะครับเขาขายไปแล้วนะครับพี่น้อง เขาขายไปแล้วนะครับทั้งหมดเก้าสิบห้าล้านบาทเป็นโฉนดคุดแดงนะครับ ข้างล่างนะครับ อ่าปีปีนี้เขาได้ทุเรียนไปประมาณสัก หกร้อยตันน่าจะได้มั้งคิดว่านะครับคิดว่านะครับ อีกฝั่งเนินนะครับนู่นครับที่มองเห็นไกลๆนู่นนะครับ แถวนี้ก็เปรียบเสมือนอาณาจักรทุเรียนเลยก็ว่าได้นะครับ
เพื่อนวันนี้แม่น้องไอติมก็มากลางสายฝนเลยนะวันนี้อยากมาเก็บบรรยากาศภาพที่ว่าเขาจะแปลงที่ว่า เขาพร้อม
ดูดูดูดีๆนะแม่น้องไอติมดินตรงนี้ถือว่าเหมาะแก่การปลูกทุเรียนมากเลยนะครับเพราะเขาเป็นดินที่มีแคลเซียมสูงนะครับมีธาตุอาหารเต็มรูปแบบนะครับ
ทุกอย่าง ฮะ ดี เป็น เออดินเป็น แบบมีทุกอย่างเลยทุกคนเนี่ย
เหมาะเหมาะแก่การปลูกทุเรียนมากๆเลยนะครับ
และแถมนี้ให้หนอดถ่ายมาดูดิข้างล่างเนี้ยดูเป็นดินผสมอย่างเงี้ย ไม่ได้เป็นดินเหนียวเลยนะเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นดินล้วนใช่ไหมมีทุกอย่างธาตุอาหารแบบเนี้ย
ธาตุอาหารส่วนใหญ่เขาจะอยู่ในพวกดินที่มีสีแดงเป็นเหมือนดินลูกรังนี่แหละครับ
ใช่เราแทบไม่ต้องปรับเลยเนี่ย
อ่าตรงนี้เป็นพื้นที่
อย่างสวยเลยทุกคน
เนินหลังเต่านะครับ แต่ก็ยังทำโคกอยู่นะครับ
ทำโคกเผื่อต้องต้องการ น้ำไม่ให้น้ำขังอ่ะ
เอาเอาเอาแม่น้องไอติมฝนเริ่มทยอยทยอยลงมาแล้วนะครับ
อ่ะทุกคนวันนี้ก็ฝนก็เริ่มตกลงมาแล้วเนาะแม่น้องไอติมจะขอจบคลิปกลางสายฝนเลยเนาะ
แต่วันที่ปลูกนี้
สำหรับ เดี๋ยวเราจะพามา
ต้องต้องมาดูนะครับต้องมาดูนะครับวันที่ปลูกครับ
อ่ะสำหรับคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพื่อนๆเผื่อได้ เรียนรู้ความรู้ใหม่ๆไปด้วยกันสำหรับวันนี้สบายดี